พ่อเนี่ยมันเรื่องนี้มันว้าว สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ vlog ของตูนอีกแล้วนะคะ ซึ่งทริปนี้นะคะเป็นทริปแรกของปี 2025 เลยค่ะ ห่างหายกันไปนานพาทุกคนไปเที่ยวฮ่องกงค่ะ ซึ่งตอนนี้เรากำลังจะ ไปนะคะ ก็คือรอ flight บินอยู่นะคะ ก็คือขึ้นตอนตี 2นะคะของฮ่องกงแอร์ไลน์จะบอกว่าฮ่องกงแอร์ไลน์เราได้ตั๋วมาถูกมากทุกคน คือได้ตั๋วราคา 3,900 ไปกลับไม่โหลดกระเป๋านะ แต่มีปัญหาก็คือเขายกเลิกเที่ยวบินนะ ตอนแรกอะตูนจองคือประมาณ 11 โมงหรือประมาณบ่าย 2 แต่ว่าอยู่ๆก็คือโดนเลื่อนนะคะ โดนยกเลิกไอเวลานั้นไปนะคะ ต้องไปเปลี่ยนตั๋วที่ trip.com ซึ่ง trip.com อะเขาก็บริการดีก็คือมีให้เราเปลี่ยนเที่ยวบินฟรีนะคะทุกคน แต่ว่าก็ต้องรอสายการบินอะยืนยันเรื่องเที่ยวบินใหม่นะคะ เราก็เลยมาบินตี 2แทน ก็เลยรู้สึกว่าเสียเวลาตรงนี้นิดนึงนะคะ ซึ่งทุกคนก็ลองดูละกันว่า แต่ก็ได้ยินชื่อมาว่าฮ่องกงแอร์ไลน์เนี่ยเขายกเลิกเที่ยวบินอะบ่อยมากๆนะคะทุกคน แต่ราคามันดีจริงๆ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ฮ่องกงนะคะทุกคน ตอนนี้สนามบินเสียงดังมาก ก็คือประกาศตลอดเวลานะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันเลย แล้วก็เดี๋ยวมีรีวิวตม.ของฮ่องกงให้ทุกคนดูด้วยนะคะ Let's go ฮ่องกงค่ะทุกคน ไปฮ่องกงแล้วนะคะทุกคน flight ตี 2รู้สึกแอบทรมานนิดนึงเพราะว่าง่วงนอนมากแล้วเราก็นอนได้แค่แป๊บเดียว 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงก็ถึงฮ่องกงแล้ว
毕。
อันนี้นะคะเป็นที่นั่งของฮ่องกงแอร์ไลน์ก็ไม่ได้แคบ
任何时间，旅客不可以使用充电宝或锂电池充电器为电子用品充电，
มากนะคะ ซึ่งอันนี้มันก็วางเท้าไปได้แต่เรามีกระเป๋า
也不能为电池供电的
เครื่องก็ดูใหม่อยู่นะทุกคน
吸烟装置充电。
มีจอที่เปิดไม่ได้นะคะแล้วก็พวกอุปกรณ์ตรงนี้
为避免阻碍逃生路线，在起飞、降落、异常或紧急情况下，请务必将
ได้หมด ได้ใช้ได้
电子用品连接。
นี่อันนี้นะคะก็คือเมื่อเราเดินออกมาจากเครื่องก็จะเป็นการขึ้นไปขึ้นรถไฟไปที่ตม.นะคะ นี่ก็คืออีก1 นาทีรถมานะคะ นั่งรถไฟไปอีกอาคารหนึ่งของตม.นะคะทุกคน จะมารีวิวตม.ฮ่องกงที่เราไปถึงนะคะ ก็คือถึง6โมงเช้าไม่มีตม.ดักที่งวงช้างหรือว่าลงเครื่องมาดักเลยไม่มีนะทุกคน ก็คือเราไปแค่เจอตม.ที่ตึกของตม.แต่ของแฟนเราอ่ะคือเขาถามแค่ว่าขอดูตั๋วขากลับ ถ้าเรามีก็คือปล่อยง่ายมาก ไม่มีถามอะไรเยอะแยะเลยนะทุกคน แล้วก็สังเกตดูแบบ ตู้ข้างๆก็ไม่ได้ถามอะไรนะคะ ก็คือแค่ดูหน้าแล้วก็ตัดปั๊มได้เลย ไปงับ
ไปทางออก
ไปเอ็ดเวิร์ดนะคะ จะไปกินวันติมซำกัน
C2
C2 เรามีไกด์นำเที่ยววันนี้ <laughs> ไกด์นำทาง C2 ไป เดี๋ยวจะไปดูกันว่าติ่มซำฮ่องกงจะอร่อยแค่ไหน ไปครับ C2 นี่สถานีฮ่องกงเขาเป็นจ่ายอีก็เหมือนบ้านเรา
มึงต้องหลอดเสียงเลยเป็นแน่มันมีตลอด
เอา
เสียงฉันเสียง
ก็ แล้วก็อ๋อคือเขียวก็คือจะเสียงนี้ คือหลอนหลอนแน่นอน ไปครับ ถึงแล้วค่ะกับวันติ่มซำ เอ้า คือเอ๋พามากินบะหมี่ คือมึงพากูไปกินบะหมี่
ไม่ใช่ มันเป็นร้านหมูแดง
นะคะ กินหมูแดงก่อนนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะไปกิน
ตัดคลิปออก
ที่วันติ่มซำ ดูประเดิมร้านแรกด้วยร้านหมูแดงแบบ local คน local แนะนำมานะคะ คนไม่เยอะเท่าไหร่ เพื่อนบอกอร่อยจริง เขาจะเสิร์ฟน้ำซุปมาก่อนเป็นแบบ
เอาหมูแดง อย่าเอาอะไร
เอาหมูแดงไหม แล้วก็หมูกรอบอะคะ
ลองอะไร
ได้แล้ว น่ากินมากทุกคน ดูเนื้อดิจิน
Chopstick ไปสิไปสิอ๋อ
อ๋อ
谢谢
น่ากินมาก จะบอกว่าแค่น้ำซุปอะก็อร่อยแล้วอีร้านนี้อะแล้วก็ดูดิ
นี่คือ reaction ใช่ไหม
ใหญ่นะ คือชิ้นหนึ่งอะใหญ่มาก
นี่คือ reaction เหรอ
yes
เป็นรูปหรือเป็นอะไรนะ
อันนี้ใน YouTube
เมื่อกี้เป็นรูปหรือเป็น
เอาไปใส่เป็นวิดีโอใน YouTube
อ๋อ เอาคิดว่าถ่ายรูปด้วย
ดูดิ ต้องจิ้มปะ เอาแบบไม่จิ้มก่อน
เอาแบบจิ้มก่อน
ไม่ต้องจิ้มเหมือนกัน กินได้
หวานหวาน หวานซอสเขาอะ
อืม
หอมมาก
จุซี่อ่ะ
เนื้ออาจิ้มอันนี้มันคืออะไรไม่รู้
นี่น้ำซอส
หวานป่ะ
อืม พอมีอันเนี้ยมันตัดไม่หวานเกินไป
มันคืออะไร
หวานมาจากอะอร่อย ขอไปกินก่อนนะดูหมูกรอบดิ มันเลิศมาก
ส่วนน่าชีวิตถึง
นี่นะคะร้านนี้ เปิด map มาได้เลย อร่อยมากเป็นร้าน local นะคะ แล้วก็ราคาไม่แรงเลย อันนี้นี่ค่ะ ไปเลยวันติ่มซำ
จะขับมาแรงทำไมล่ะ
<laughs> ถึงแล้วจ้าวันติ่มซำ ร้านดูใหญ่โต ไป
กูตัดสินใจให้ไหม
<laughs> ตัดสินใจใหม่อีกทีนึง เอายังไง
เฮ้ยแต่ไม่น่านาร้านใหญ่จะรอก็ร้านย่อยๆเอาไงอ่ะ
เออ ไปไป เริ่มจะย่อยก็ไม่ได้รีบปะเดี๋ยวเราไป ยืนไปก่อน
ไอ้เหี้ยอิ่มชิบหาย
นี่ <laughs> นี่นะคะ ก็เมนูประมาณนี้ทุกคน แล้วที่สำคัญมีเมนูภาษาไทยด้วย ติ๊กง่ายมีตัวเลขบอกนะคะ นี่รอคิวอยู่
รันเร็ว
รันเร็วนะไม่นานมาก คือทุกโต๊ะก็คือกินฉ่ำหลายเข่ง แต่พวกเราคือสาม
เราสามแดกสาม
ไม่ไหวละ <laughs> เดี๋ยวไปต่อ
นี่ไง
อุ้ยมีสี่ว่ะ
ว้าว เพื่อนบอกอร่อยมากต้องมากิน
สรุปไม่อร่อยเข้าใจยังทำไมคนสั่งสาม
เชียร์เชียร์
อ่ะ
โคตรใหญ่
อุ้ยโอ้โห อันนี้ไม่ อันนี้หลายชิ้นนะ
นี่เลยเอาเลย
ไม่ผมจะถ่ายรูปหน่อย
อร่อยจริงว่ะ อ๋อ คือมันเต็มปากเต็มคำอ่ะ
อร่อยเพราะอันนี้ด้วยอ่ะ
ใช่อันนี้อร่อย
ผมเห็นคลิปมาเยอะมาก จนได้ลองอันเนี้ย
คืออะไรอุ้ยหอมว่ะ
ดีนะดีนะเพราะว่าอร่อยผมว่าอร่อยดี
อร่อยอร่อย เฮ้ยอร่อย อันนี้อร่อย
แป้งกรอบๆเฮ้ยดีนะฟ้าที่เราไม่ลง
อร่อยมาก
โคตรอยากลงเลยแต่ว่าแบบ
ทำไม
เปล่าครับ
พาทุกคนมากิน Heart Addict ค่ะ นี่ อยู่ที่ไหนนะ
ทานแอดดิก
ไม่ใช่อยู่ที่ไอ้ตึกอะไรนะ
มีบรัดรอมีบรัดเดอร์ไม่รู้
ต้องคือแล้วเอ้ยอร่อย
โหยแสง ฉ่ำมาก
ดูหน้าเธอสิ เออ นี่นะคะ เราแวะมากินที่เฮทีนะคะ ที่ K11 นะคะทุกคน อยู่ชั้น B2 นะคะ เดี๋ยวมาชิมกัน ว่าจะอร่อยไหม สั่งเป็นองุ่นกับชีส นี่นะคะ ได้มาแล้วกับเฮที นี่
หลอดกระดาษปะเนี่ย
ใช่
เปิดดิ
เปิดยังไง
เดี๋ยวเจาะลงไปเลยกูกลัวมันหลุดมือเปิดขึ้นมา เป็นอย่างไร
เปรี้ยว
อ้าว
เปรี้ยวหวานไม่มันไม่หวานนะ
ซอส
มันเปรี้ยวๆแบบองุ่นเปรี้ยวๆแต่ยังไม่โดนชีส เป็นไง
องุ่นเปรี้ยว
เออ
เอาแล้วผ่านไม่ผ่าน
เฮ้ยแต่หอมชา มีกลิ่นชาหอมชา
ตกขวดและลูกหลาน
<laughs> ช่วงเวลาประมาณ 5 โมงนะคะ ทุกคนมาถ่ายรูปได้ตรงนี้เลย หน้าตรงห้าง K11 วิวดีมาก สวยมาก ดีดีดีชอบชอบชอบ ว้าว อันนี้คือเรืออะไร เรือเฟอร์รี่เหรอ เรือข้ามได้สิ
แต่แกถ่าย
ทุกคนสวยเลย สวยมาก มาถ้ามาได้ ร้านไคกีนะคะ ที่เป็นร้านของ ลูกชิ้นปลาหมึกบะหมี่ลูกชิ้นปลาหมึกนะทุกคน มาเริ่มเริ่มเริ่มเขาบอกอร่อย
ห่างไกลผู้คนสุด
เออ นี่ ร้านไคกีนูโดนะคะ เมนูเด็ดเมนูดังจะเป็นตัวที่เป็น
ๆเอาแห้งหนึ่ง
บะหมี่แห้งอันนี้ที่เป็นปลาหมึกลูกชิ้นปลาหมึกนะจ๊ะ เดี๋ยวมาชิมกัน ว้าวแบบเป็นแห้งๆคลุกซอส
แต่ดูจืด
เออ ดูคลุกซอสเฉยๆ แต่เขาบอกลูกชิ้นอร่อยเดี๋ยวมาชิม
ไม่เชื่อ
ว้าว
แย่ก็ นี่เหรอ
อันนี้ของหมูอ้วน อุ้ยก็ชามใหญ่อยู่นะคะ หมูอ้วน ลองโกยขึ้นมาสิ ก็เป็นเส้นแบบเส้นเล็กๆแบบเส้นบะหมี่ฮ่องกง ก็อันนี้นะจ๊ะ นี่ อันนี้เป็นแบบไม่ทอด แต่อันนี้แบบทอดมาชิมอย่างนี้นะคะ
แม่งดูอะไรคิดเยอะ
เหมือนซอสแบบ ซอสดำ
หวานหวานนะ แต่ก็ แต่ก็จืดนำอ่ะ เราติด
เค็มๆหวานๆอาจจะต้องปรุง
หน้ามือเป็นหลังตีนเอ้ยหลังตีนเป็นหน้ามือ
อ๋อเหรอ อืมมึงลูกชิ้นปลาหมึกอร่อยจริง
จริงเหรอ คือคาดหวังละ
แบบทอดอร่อย
คาดหวังละคาดหวังละ
นี่ทอดใช่ไหม
อร่อยไหม
ใช่ใช่ใช่
แบบไม่ทอดเหรอ
แต่แถมมันพริกด้วยนะมันจะดูกรอบๆหอมขึ้น
โอ้ยเผ็ดเลยอ่ะ อืม
คนใหญ่เหรอ
อืม แบบทอดอร่อยกว่าแบบทอดอร่อยกว่า
มา
เส้นอะไม่เท่าไหร่แต่ว่าปลาหมึกอร่อย เป็นไง
ป้าก็ดูมา
อร่อย
เนี่ย มาจ้ะร้านเสี่ยวหลงเปาที่ดังมากๆในย่านนี้ นี่ได้มิชลินด้วย ไปเริ่ม ทรัฟเฟิล นี่นะจ๊ะ สั่งทรัฟเฟิล2ลูกนะคะ2ลูก42 ดอลนะคะ นี่ที่เป็นทรัฟเฟิล
กินหายแล้ว
ว้าว จัดไปค่ะเปง
วิ่ง ดูดก่อนร้อนนะเป่าก่อน
แล้วก็ดูดเอา นะอุ้ยอร่อย
ร้อนไหม
อืม
ได้ไหม
แล้วกัดอร่อย
หมดแล้วเหรอ
อืม เหยียดลักเลอุ้ยน้ำไหลน้ำไหล
เละแล้วอ่ะ
ปกติ
แต่อร่อยเฮ้ยสุดได้เลยอร่อยเอ๋
นี่เป็นร้านแบบนี้เลยมิชลิน ได้มิชลินนะคะทุกคน ต้องกินตรงนี้
เลยเหรอ
ใช่ได้มิชลินแล้วก็ทำกันสดๆตรงนี้เลย
ถึงแล้วค่ะ มาจอแดน A นะคะ จอแดนแล้วก็ออกทางออก A ก็จะเจอร้านเดินมาเรื่อยๆตาม map เจอร้าน ใกล้ๆ Dessert นะคะ นี่ได้มิชลินด้วย นี่นะคะได้มิชลินฉ่ำมาก
ว้าวอันนี้บัวอะไรนะบัวลอยน้ำขิงกับงาดำนะจ๊ะทุกคน คนๆนี่
นี่จ้าบัวลอยมันมีไส้ข้างในด้วย มันไส้งาดำอร่อยเลย อร่อยปะ อันนี้30 ดอล 31อันนี้29
เอ็ดหรือ30 31หรือ30ตอนวะเออต้อง30ดิเพราะว่ามันออกมา59
อร่อย เอออร่อยอร่อยอร่อย
มันจะติดคุกกี้ปะ เอาอีกเอาหมายถึงบัวลอย บัวลอย มันเฮ้ยแต่มัน อร่อยไหมได้อยู่ ตูนกำลังจะไป Vision Bakery นะคะทุกคนถ้าเห็นเป็นอย่างเงี้ยเนินอย่างเงี้ยคือถูกต้องแหละตูนมาลงที่สถานีเซ็นทรัลนะคะ แล้วก็เดินต่อมาอีกนิดหน่อยนะคะทุกคนประมาณ 750 เมตร เดี๋ยวขอขึ้นเนินตรงนี้ก่อนนะคะทุกคน คือถ้าเป็นย่านเซ็นทรัลอ่ะคืออยู่ๆคุณก็เดินขึ้นได้นะคะทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้ จะไปตามหา Vision Bakery นะคะ ตามที่ที่นายนภัสไปกินนะคะทุกคนเขาบอกว่าพิสตาชิโออร่อยมาก โอ้ยเหนื่อย ดูดิ มันจะเป็นอย่างนี้เว้ยเนินขึ้นไปแบบนี้ มีเหนื่อย ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายเข้าไปในตัว เพราะว่ามาแล้วไม่ได้ออกกำลังกาย ถนนเส้นนี้สวยมากเดี๋ยว แวะถ่ายรูปแป๊บ จะถึง Vision กี่โมง คือเนี่ยเราต้องเดินขึ้นไป แต่คิดว่าน่าจะอยู่ข้างหน้า แล้วตรงเนี้ยก็คือถ้าเดินขึ้นไปแล้วน่าจะเป็นไอ้ไทกุ่นนะคะ ไทกวนสักอย่างหนึ่งที่เป็นคุกเก่า ที่ตอนนี้เขาทำมาเป็นเหมือน community แล้วก็มีคาเฟ่ด้านใน ซึ่งเนี่ยเราขึ้นบันไดขึ้นเขามาแบบเนี้ย3ช่วงเขาแล้วทุกคนก็ยังไม่ถึงร้าน Vision นะคะ แต่ว่าเราไม่ย่อท้อ เราจะต้องขึ้นไปให้ได้ มันต้องได้กินกับร้านนี้ ใกล้ๆของตัว Vision Bakery นะคะ ก็จะเจอกับคุกเก่าที่ตูนบอกไปนะคะ
นี่เหรอนี่คือคุกเก่า
ตรงนี้คือดีมาก คือแบบ feel ดีเหมือนเป็น community ที่เขาแบบมานั่งเล่นนั่งคุยนั่งจอย ซึ่งข้างในก็มีร้านคาเฟ่เหมือนกัน ดูดิ แต่เหนื่อยนิดนึง <laughs> ลมดีมากดูดิ คือเป็นคุกเก่า เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน ทุกคนดีมากเลยอะ ถ้าอากาศ <laughs> เย็นกว่านี้นิดนึง คือตอนนี้เหมือนเราเหนื่อย แล้วก็ตอนนี้วันนี้เหมือน 25 องศาทุกคน แอบร้อน แดดก็แรง นี่นะคะ นี่คือคุกเก่า คิดว่าน่าจะใช่นะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในด้วย นี่ ขึ้นมาด้านบนก็วิวดี feel ดีมาก ไหน เออ คือเขาก็นั่งชิลๆได้เลยเอ้ยนั่งชิลๆได้เลย อันนี้ก็เหมือนเป็นคาเฟ่ร้านอาหาร
ใช่ไหม
สวยนะตึกเนี้ยเนาะ ไอ้ตึกนี้ก็สวยดูดิเอที่เป็นเงาเงาเงินเงินตรงนี้นะก็สวย
อันนี้ไม่รู้ว่าทำอะไร
เป็น hall เขาจะเรียกเป็น
น่าจะไม่ทำ
hall ใช่ไหมอันนี้คือ D hall อันนี้อันนู้นคือ E hall ว้ายไปเขาคนซื้อเยอะมาก แล้ววิชั่นไปไหน คือแกต่อคิวยาวมาก ถ้าทุกคนจะไปวิชั่นนะ
เออ
ทุกคนเจอเบคเฮาส์แล้วก็เดินเข้าซอยอันนี้นะคะเชลเล่สตรีทก็จะเจอกับวิชั่นเบเกอรี่นะคะ ก็จะเป็นทางลงแบบนี้ ขอดูก่อน นี่คือที่เขาต่อคิวกันเหรอ ใช่หรือไม่ไม่ใช่ เดี๋ยว อ้าว นี่ไง ไม่เห็นได้ไง
ก็มาใช่ไหมท่าน
อยู่ ไม่ มันต้องซื้อ มันต้องถามก่อนว่ามีไหม นี่นะคะทุกคน ก็คืออยู่ฝั่งตรงข้ามกับ เบรกเฮาส์นั่นแหละ ซึ่งตูนมาตอนเนี้ยพิตาชิโอมันยังไม่มานะคะ เดี๋ยวกำลังจะไปถามอยู่ว่ามากี่โมง มัทฉะสตรอเบอรี่โคตรน่า คือเค้กทุกอย่างคือน่ากินไปหมด ดูดิ พิตาชิโอชีสเค้ก เดินมาอีกหน่อยก็จะเจอตัวนี้นะคะ ที่เป็นเหมือนถนนที่เขาถ่ายรูปกันตรงนี้นะคะ เรากำลังจะไปหาของกินนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้วิชั่นอะเหมือนมันหมดเนาะแล้วเขาก็บอกว่าเขาเริ่มอบประมาณตอนเที่ยงครึ่งนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะเสร็จกี่โมงนะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวหาของกินแถวๆนี้ก่อนแล้วพอเสร็จก็ค่อยเดินไปซื้อนะคะ ก็คิดว่าจะต้องมีให้ได้ได้กินให้ได้ เนี่ย ตรงถนนเส้นเนี้ยมันคือถนนอะไร ถนนเส้นเนี้ยเนี่ยแหละที่เขามาถ่ายรูปกันทุกคน ก็มีคาเฟ่ มีร้านอาหาร เดี๋ยวเราขอถ่ายรูปกรุบกริบก่อน ชิลๆบรรยากาศแบบนี้ มาร้านอะไรไม่รู้ล่าสุด local สุดๆ ก็คือเดินผ่านมันอยู่แถวๆวิชั่นแหละทุกคน มาซิมกัน
อ๋อเดี๋ยวเราต้องแชร์โต๊ะแน่
Yes คือโคตรจะ local
โลโก้ปะ
คือโคตรจะ local แล้วก็มีภาษาอังกฤษอยู่ ก็กินเลยได้ปะ เผื่อไม่อยากเจาะ มาม่าไก่ทอดแล้วก็ไข่ ก็อร่อยนะ
คือ local จริงฟังไม่ออก
ไก่ทอดอร่อยแต่ว่า
ไก่ทอดอร่อย มันปรุงมาแล้วอะ เค็ม
หลังจากที่เรากินข้าวแล้วนะคะ ก็มาต่อแถวพิตาชิโอค่ะทุกคน ไม่รู้จะทันไหม ยันยาวมายันข้างร้านเลยทุกคน ดูนะ คือ หน้าร้าน เฮ้ยคือมันก็มีอยู่เว้ยแต่ว่ามันจะทันปะ ดูคนโคตรเยอะอะ พี่จะบ้า เนี่ยแกเห็นปะ แต่มันจะทันเราปะ โคตรยาวอะ ทันว่ะทุกคน พิตาชิโอ ของหนูน่ามาก แต่ว่ามัทฉะที่เป็นโมจิก็ได้กินแต่ว่า อยากลองไหม ไม่อยากลองหรอกเอาแค่อันเดียว
กินอย่างเดียวก็พอ
เอาแค่อันเดียวก็พอ
แม่งกินอย่างนั้นหิวชิบหาย
<laughs> นี่นะคะ68ดอล
อืม
เลย โอ้ my god ดูสีมันสิทุกคน ว้าว ใช่ด้วยนะคะ เป็นเหมือนทาร์ตไข่ข้างบนเป็นพิสตาชิโอ อืม ชอบอันเนี้ยมันนิ่มๆเหมือนทาร์ตไข่อ่ะ อร่อย68 ดอลทุกคนมากินได้ เสร็จจากร้าน Mission Bakery แล้วนะคะทุกคน คือจะบอกว่าไอ้ทาร์ตอะอร่อยอยู่นะทุกคนมีความมันๆนะคะ แล้วก็หอมๆไม่ได้หวานจนเกินไป ตอนนี้กำลังจะไปวัดนะคะทุกคนหมานโหม Temple นะคะ อยู่ย่านนี้เลยเดินไปไม่ไกลค่ะ แล้วก็ย่านนี้นะคะ เดินตรงมาเรื่อยๆกับจะเจอวัดนะคะ ทุกคนวัดหมานโหม Temple ค่ะ เดี๋ยวมาไหว้พระกันเลย นี่ นี่นะคะ นี่เราจะมาที่ Kennedy Town นะคะทุกคน ลงสถานี Kennedy Town แล้วก็เปิด map ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นวิวทะเลแบบนี้ นี่ช่วงนี้4 โมง 5 โมงนะคะ แสงกำลังสวยเลย นี่นะคะ เดินมาอีกหน่อยนึงก็จะเจอกับเหมือนเป็นสวนเป็นลานที่ให้ถ่ายรูปนะ คือรู้สึกว่าตรงเนี้ยสวยกว่าอีกเอ้ยเขียวแล้วไปเร็ว ถ้าเขียวแล้วมันจะเป็นมีเสียงแบบนี้นะทุกคน นี่เดินไปเลย นี่แล้วก็จะเห็นสะพานตรงนี้ด้วยนะ
ถ่ายรูปจ้า
And bright. In your eyes, I see the light. Laugh and dance through the night.
อันนี้นะครับร้านหมูทอดกับไข่ดาวร้านคุณลุงเสื้อขาดตรงตลาดที่ใกล้ๆกับจิมซาจุยเดี๋ยวจะปักไว้ให้ทุกคนดูร้านนี้ไว้ดีนะคะทุกคนให้มาร้านนี้นะเพราะว่ามันมีหลายร้านมากถ้าเราไปนั่งโต๊ะเขาอาจจะไม่ใช่ร้านคุณลุงเสื้อขาดนี่เดี๋ยวมาชิม วิธีกินก็คือ เหยาะซอส ลงไปเลย อร่อยแบบง่ายๆอ่ะ ไม่ต้องกินอะไรเยอะก็อร่อย อร่อยหมูทอด ไข่ซอส ไข่ซอสนี้ทุกคน นี่ค่ะมันคือตลาดอันนี้นะคะทุกคน แล้วร้านคุณลุงเสื้อขาดก็จะอยู่ร้านที่2ตรงนี้เลยนะคะอร่อยมากกินไปทั้งหมด61ดอลนะคะทุกคน อิ่มแล้วไปกันต่อจ้า
เป๊ะอยู่เลยเพราะว่าหน้าหนาว
สวยมาก
คือหน้ามึงก็เป๊ะ
ไม่หย่าไม่อะไรเลยเหงื่อไม่ออก
นี่สินะข้อดีของหน้าหนาว
แต่ถ้าที่นี่ร้อนก็ร้อนช่ำ
ก็บ๊ายบาย
ออฟฟิศออฟฟิศ
Vlog แรกของปี 2025 ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวฮ่องกงเลยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ ใครมาเที่ยวฮ่องกงก็สามารถมากินตามกันได้นะ แล้ววันนี้บ๊ายบายค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยนะ